สวัสดีค่ะพี่น้องเบิร์สุขุสุคนนะคะ ที่กำลังติดตามช่องวิวิสุพิตากันอยู่นะคะ เมื่อนี้เปิดรายการอยู่บ้านนะคะ พี่น้องคะตอนนี้วิสุพิตาอยู่บ้านบ้านเกิดเมืองนอนล่ะค่ะพี่น้องจ๋าซึ่งอยู่ จังหวัดอุดรธานีอำเภอกุมภาวะปีนะคะ หรือว่าบ้านโศกคูนตำบลห้วยเกิ้งนั่นเองนะคะ พี่น้องจ๋าซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ พี่น้องคะ ทีมงานเสียงอิสานกะบ่ได้ร้องบ่ได้ล่ำค่ะพี่น้องคะก็จะมีในส่วนของไลฟ์สดนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงแบบออนไลน์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันในรูปแบบของคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาร่วมแจมนะคะ กับทีมงานเสียงอิสาน และช่วงนี้ค่ะวิสุพิตาเป็นยังคือได้กลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าพิษโควิดนั่นเองนะคะ อยู่บ้านพักอะโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดหยังนะคะก็เลยกลับมาบ้าน สักพักนะคะ ในช่วงนี้เพื่อที่จะกลับมาดูแลพ่อแม่นะคะ ซึ่งพ่อแม่ของวิกะแก่เฒ่าแล้วนะคะ ช่วงนี้กะขออนุญาตแม่นกกลับมาบ้านเจ้าของก่อนนะคะจักอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วค่อยสิกลับไปที่บ้านพักใหม่นะคะ และตอนนี้ค่ะวิสุพิตาก็อยู่บ้านแล้วนะคะ เอ๊ะอย่าเฝ้าดราม่านะคะอย่าเฝ้าเอ๊ะเป็นหยัง ข้างหลังบ้านคือเป็นตาสวยตางามแท้นะคะ no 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 ไม่ใช่บ้านของวิสุพิตาเองนะคะ เป็นบ้านของน้องสาวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว ในศักดิ์ การเป็นระดับญาติกันนะคะ เป็นบ้านของ หลานสาวจริงๆ เป็นลูกของพี่สาวคนโตนะคะ แต่ว่าด้วยอายุไล่เลี่ยกันนะคะ ก็เลย ได้เอิ่นกันว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ อันนี้ก็คือบ้านของน้องสาวนะคะ หรือว่าหลานสาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยววีจะพาชมบรรยากาศบ้านแล้วก็เดี๋ยวมีคนหลาย ๆ คนว่าโอ้ยอยากจะไปเบิ่งบ้านสุพิตาเป็นหยังสุพิตาคือบ่ไปนอนบ้านเจ้าของนะคะ เป็นหยังคือจังมานอนนี่นะคะ เดี๋ยวสิมีคำตอบให้ทุกคนได้ฮู้กันค่ะ เดี๋ยววิจะพารีวิวเบิ่งบ้านหลังนี้นะคะ บ้านของน้องสาวนะคะว่ามันสิเป็นตาอยู่ซ้ำใดค่ะ เอ๊ะ ใครมาเอ่ย ตาบัวไปไหนมา ตาไปไหนมา
เขา
เอากับเขามาส่ง โอ้
ว่ามันว่าเขาไปไง
โอ้ หนูกินกาแฟแล้วอ่ะพ่อ ได้อีหยัง
แกงปลาเล็กอะไรบุไม่หยังบุ
อุ้ยแกงผักขี้เหล็กค่ะทุกคน แม่แกงมาให้นะคะ <laughs> กับกระติบเขาหน่อย พ่อเอาข้าวมาส่งค่ะทุกคน อันนี้คือพ่อสุพิตานะคะ ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะทุกคน บ้านของน้องสาวนะคะ น้องอ้อนะคะ ทุกคนจ๋า สีเหลืองๆคือพระเนี่ยจักหน่อยนะ <laughs> มากแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น หน้าบ้านนะคะ เวลามีแขกมีคนมากอะนั่งเล่นหน้าบ้านหรือว่าพอจะนั่งเล่นหน้าบ้าน แล้วก็จะมี หมา3ตัวค่ะทุกคน ก็จะนอนอยู่หน้าบ้าน อันนี้คือสภาพนะคะ เป็นขี้ดินเป็นฝีมือของน้องหมานะคะ ทั้ง3ตัวนะมาอีกแล้ว เนี่ย ลูลูกับลาล่านะคะ ชื่อลูลูกับลาล่า อีกตัวนึงชื่อว่าลักกี้ มัน บอกว่าได้เดี๋ยวหาย
หา
บอกว่ามันหายปังสิ
ที่บ้านต้องน้อยนะครับ
มันหายไปแล้ว รีตูนร้านยานมันหายนะคะ มาเบิ่ง โอ้แกงผักขี้เหล็กใส่หนังใส่กากหมูนะคะ
แกง กากหมู
แม่เฮ็ดมาให้หม้อน้อยๆเมื่อคืนพี่อ้ายต้มปลานะคะ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณเด้อจ้าพ่อเด้อ ไปอาบน้ำมาแล้วบ่
นะ
อาบน้ำไป
นะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ฟ้าวออกมาเลย
โอ้เข้าไปอาบน้ำเลยไปอาบในบ้าน เดี๋ยวจะเอาพาเช็ดตัวให้ ไม่อาบที่บ้านนู้น อันนี้เป็นแผลนะคะ ทุกคน อันนี้หน้าหนาวนะคะ ก็จะได้เห็นว่าสภาพของพ่อสุพิตาจะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้นางเป็นแผลค่ะ เดี๋ยวจะล้างแผลให้นะคะ ทุกคน อันเขียดนะคะ เขียดต่างๆกับสีอยู่ในนี่แหละค่ะ <laughs> ว่าจะเขียดซื้อกบ หน้าหนาวพ่อก็บ่เคยทาครีมจักเทียนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> พ่อสุพิตา ไปอาบน้ำ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดตัวเข้าไปให้ มันค่อยมีน้ำอุ่น ที่บ้านมันไม่มีน้ำอุ่นนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาไว้นะคะ ไว้ถ้า ให้ ผู้ใดอยากกินก็กิน ถ้าเจอเขาบ้านบ่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานของหลานสาวค่ะ เข้ามาข้างในตัวบ้านนะคะ อันนี้คือไม่ได้เฟกนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้ อยู่จังใดกะสิอยู่จังสั่นนะคะ บ่ได้ว่าต้องมาจัดตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพ่อนะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ต้องไปเขาทั้งคุณ อันนี้ก็จะเป็นห้อง หลานชายนะคะ แต่หลานชายนี้ก็ตุ้งติ้งนะคะ ก็จะออกแนวผู้หญิงผู้หญิงนะคะ นางก็จะชอบแบบนี้ค่ะทุกคน มาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดตัวครับให้พ่อ อันนี้ก็จะเป็นห้องหลานสาวนะคะ คนเล็กค่ะ ก็จะอยู่แบบนี้นะ <laughs> ก็คือส่วนมากไม่มีถ้าวิไม่มาก็จะไม่ค่อยมีใครอยู่บ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ก็คือเด็กๆหลานๆมานอนด้วยนะคะ จะได้มีเพื่อน ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นครัวหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเด้อ นี่ก็จะเป็นครัวนะคะ ข้างนอกบ้านนะคะ นอกบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ อันนั้นก็จะเป็นปลูกบักพริกบักเขือค่ะพี่น้องคะ ปลูกไว้ข้างหัวข้างเฮียนไว้ถ้ากินนะคะ บ้านนี้จะมีหมา3ตัวนะคะ ใครเดินผ่านเป็นต้องเห่านะคะ ต้องระวังตัวเนี่ยจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นห้องของน้องสาวค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เสื้อผ้าสุพิตาเองนะคะ ขนมาจากบ้านพักนะคะ คือเอามาเต็มกระเป๋าเลย ไม่คิดเลยว่า คือแบบ ไม่คิดเลยว่าจะแบบขาดอะไรเลยนะคะ ก็จะเอามาทั้งชุดนอนชุดอย่างมาก ก็คือเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้องสาว น้องกับบอยูนะคะ น้องทำงานอยู่ในเมืองอุดรนะคะ ก็จะไปไปกลับกลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมองนอนสุพิตาค่ะ เพราะว่าสุพิตาจะบ่นอนข้างบนนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่นอนของน้องสาว บางทีเราเองเรายังไม่อยากจะให้คนอื่นมานอนด้วยเลย หรือว่าเตียงนอน ที่จริงน้องไม่ได้ห่วงนะคะ น้องบอกให้ขึ้นไปนอน แต่ว่าสุพิตาว่าสุพิตาสะดวกแบบนี้นะคะ เอาที่นอนมานอนแบบนี้นอนง่ายๆ แล้วก็นอนดูซีรีส์ดูอะไรไป ก็จะมีองค์มีแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าน่าเสียดาย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะได้อีกห้องนึงนะคะ เจตนานางจะหาอ่างมาไว้นะคะ อ่างอาบน้ำมาไว้ แต่ว่า คืองบหมดแล้ว <laughs> งบหมดแล้วนะคะ คือทำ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 ไป ก็จะห้องใหญ่นิดนึง เพราะว่าเป็นห้องของน้องสาวนะคะ เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมี3ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในตัวก็จะมีแค่ห้องน้องสาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ทุกคนที่พ่อเข้านะคะ ห้องน้ำรวมซึ่งต่อกันกับห้องของ หลานสาวนะคะ อาบด้วยกัน ก็จะประมาณนี้ พ่อมาอาบนี่เพราะว่าวิให้อาบตรงนี้เพราะว่า อยู่บ้านบ่มีน้ำอุ่นนะคะ ผู้เฒ่าหนาว ช่วงนี้หน้าหนาวก็เลยให้พ่อมาอาบอยู่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าบ้านนะคะ มารอบก่อนนะคะ ก็จะมี อ้อยนะคะ อ้อยเต็มนี่เลยค่ะ พืชเศรษฐกิจทางกุมภวาปีก็จะเป็นในส่วนของ มันแล้วก็อ้อยเป็นหลักนะคะ ข้าวจะบ่ค่อยเท่าใดค่ะทุกคนค่ะ หลังๆมานี่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดข้าวกันนะคะ จะเฮ็ดสวนมันสวนอ้อยนะคะ เป็นหลัก อันนี้ฮั้ว ยังบ่ทันได้แล้วนะคะ กำลังหาเงินเฮ็ดฮั้วไปอีกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วง่ายนะคะ เอื้อยๆพี่ๆเพิ่นกะ พี่อ้ายกับเอื้อยนะคะ ก็เอาดินมาลงนี่เพื่อว่าที่จะปลูกนั่นปลูกนี่ค่ะทุกคนค่ะ ปลูกไปเรื่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ้านของน้องสาวนะคะทุกคน เวลาเราอยากกินตำบักหุ่งเราก็ลัก <laughs> บ่ได้ลัก แค่เว้าซื่อๆเด้อพี่น้อง อันนี้บักหุ่ง ข้างบ้านนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดสวนของเพิ่นคือกัน ยามมื้อแลงมันก็จะมาดูแลสวนนะคะ บ้านฝั่ง ข้างบ้านก็จะเป็นบ้านฝรั่งคือกันค่ะพี่น้องสวนของฝรั่งนะคะ ส่วนมากฝั่งทางนี้จะมีแต่บ้านฝรั่งนะคะ แต่ว่า เขาไม่ได้อยู่กันนะคะ ให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องอยู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังนี้ก็จะมีพี่สาวนะคะ พี่สาวก็คือแม่ของ หลานสาวนี่แหละค่ะพี่น้อง พี่สาวแล้วก็พี่เขยนะคะ ก็จะมานอนนี่เพื่อที่จะเฝ้าบ้านให้นะคะ เพราะว่าน้องสาว ไปทำงานอยู่ในอุดรนะคะบ่ได้กลับมาก็จะมี พี่สาวพี่เขยมานอนอยู่นี่ แล้วก็ มานอนเป็นหมู่นะคะ วิก็จะนอนข้างใน ห้องน้องอ้อพี่สาวพี่เขยก็จะนอนอยู่หน้าทีวีนะคะ เป็นหลัก เพราะว่า ต้องเบิ่งคนออกคนเข้าแล้วก็ น้องฟองเบียร์แล้วก็ น้อง ก๊อตจินะคะ ก็ต้องไปโรงเรียนค่ะทุกคนต้องมาปลุกกันตอนเช้าส่วนวิเป็นคุณนายตื่นสาย9 โมงเท่านั้นถึงจะตื่นนะคะ พ่อหิวกาแฟก็มาเคาะประตูเอานะคะอันนี้ก็คือเป็นบ้านของน้องสาวนะคะบ่แม่นบ้านของวิสุพิตาเองนะคะแต่ว่าเวลามานี่ก็ จะบ่ใครได้นอนบ้านเจ้าของเพราะว่ามานอนนี่เป็นหลักนะคะเพราะว่าจริงๆน้องก็อยากให้มาอยู่ ให้นะคะแต่ว่า ด้วยภารกิจของเจ้าของด้วยธุระของเจ้าของด้วยการด้วยงานของเจ้าของคือบ่ใครได้อยู่บ้านนะคะก็จะมาแค่ซิดแซวแค่นั้นนะคะก็มานอนอยู่นี่ให้น้องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนบ้านพี่สาวพี่เขยจะอยู่ เลยกันไปนิดเดียวเองค่ะพี่น้อง ซึ่งก็จะมี หลานสาวคนเล็กนะคะ หลานสาวคนเล็ก น้องดาริ่งนะคะ ก็จะอยู่บ้านหลังในนะคะ มันย่างออกจากกันบ่ไกลค่ะพี่น้องพ่อก็ย่างมานะคะบ่ได้ไกลกัน ก็เลยเป็นรูปแบบของการอยู่การ กินแบบนี้แหละค่ะพี่น้องง่ายๆนะคะ เดี๋ยววิจะพาไปเบิ่งที่ของวิค่ะพี่น้องคะที่วิมีโครงการที่จะสร้างบ้านนะคะเพื่อที่จะ เวลาเฒ่าแก่มากอะจะได้อยู่นะคะทุกคนเดี๋ยววิจะพาไปเบิ่งค่ะ ป้าพ่อ พาย่างไปที่ ย่างเอานะคะ เพราะว่ามันบ่ไกลกัน อันนี้จะเป็นป่าอ้อยนะคะรอบก่อน ทางเข้าบ้านของน้องสาวนะคะ รู้ๆแล้วล่ะเฝ้าบ้าน อันนี้ตาบัวนะคะก็อายุ70แล้วค่ะทุกคน70เท่าไหร่พ่อ74 75นะคะ ตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแผลกำลังจะแห้งนะคะ อาบน้ำมาดูเมื่อวานตัดผมให้ <laughs> สบายหัวบ่รถ สบายก็คนบ่มีผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านของ บ้านฝรั่งเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านกุดจิกค่ะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นถนนดำนะคะตรงข้าม ฝั่งนู้น เป็นถนนดำทางเส้นทางไป อำเภอกุมภวาปีนะคะ ส่วนมาก ฝั่งทางนี้จะเป็น พืชเศรษฐกิจจะเป็นอ้อยเป็นหลักนะคะอันนี้เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้กำลังเฮ็ดก่อขึ้นเพื่อที่จะสร้างบ้านค่ะทุกคน ที่แถวนี้ก็จะเป็นราคาขึ้นแล้วค่ะพี่น้องฝั่งทุนจะเป็นถนนดำค่ะ ก็เริ่มเป็นราคาขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านฝรั่งค่ะทุกคนแต่ว่า ไม่มีคนอยู่ค่ะ จะมีแม่ มีแม่ก็พอนะคะ อยู่ มาสั่งไว้ซื่อๆอันนี้ก็คือทางเข้าไปที่
บ้าน
ของสุพิตานะคะ คนมีเงินก็มาเฮ็ดไว้ให้พ่อให้แม่อยู่ แต่นี้นะคะ ตาบัวย่างก็เจาะก็เจาะก็เจาะ ฝั่งนี้เขาเลี้ยงหนูกันนะคะ ทุกคน
เลี้ยงหนู
อ๋อเลี้ยงหนู อันนี้ก็จะเป็นที่ของ เจ้าของบ้านหลังนี้เหมือนกันนะคะ เขายังไม่ขาย ถึงแล้วค่ะทุกคน ที่ของสุพิตานะคะ ที่ซื้อไว้ ก็จะยาวไปถึง ตอนนู้นนะคะทุกคน
ยาวไปถึง กอไผ่นู่น
อันนั้นกอไผ่ก็จะเป็น ยา
กอไผ่ของเฮาเหรอ
ของเฮาบ่พ่อ แต่ว่ามันเป็นของพี่สาวนะคะ ทุกคนก็คือซื้อต่อกันนะคะ อันนี้ของวิก็จะประมาณ1งานถูกไหมพ่อ
น่ากลัว
งานกว่าใช่ไหม1งานกว่าค่ะทุกคน แล้วก็เป็นของพี่สาวต่อจากนั้นนะคะ ต่อจากของวิ ก็คือจะมาดูไว้นะคะว่า สิเฮ็ดเฮือนนะคะ หลังจากเอื้อยกู้มั่นนะคะ อันนี้คือวิบ่ได้เฮ็ดหยังนะคะ ทุกคน มีทีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังกับมันที่นี่
ใหญ่เฮ็ด
ก็เลยให้พี่สาวเฮ็ดกินไปเลยนะคะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะคะ ก็ซื้อไว้โดนละค่ะพี่น้องคะ ซื้อเฮาซื้อช่วงนั้นราคาเท่าไหร่คือพ่อ
4,000
ฮะ
4,000
4,000สมัยนั้นมัน 4,000 สมัยหนูน่ะมัน 30,000 แล้ว
ตะกี้มัน 4,000
แต่กี้ 4,000 สมัยพ่อ ยังนุ่มๆแน่นๆ แต่ว่า สมัยวิคือวิมาซื้อที่ตรงนี้นะคะ ในราคา 30,000 นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเพิ่นห่อนเงินนะคะ ต้องการอยากใส่เงิน ก็คือก็หาเงินมาให้นะคะ ก็ได้ที่พื้นนี้ไป ซึ่ง
มันที่บ่แพงคือซุมื้อนี้
แต่ก่อนที่บ่แพงคือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ที่แพงแห้งนะคะ อันนี้ก็จะประมาณงานกว่าๆนะคะ กอไผ่ โอ้ มาเบิ่งหมักฮุง บักฮุ่ง ใบมันเสียไปใส่เบิดละพ่อคือมีแต่หมาก
มันจะล้นน่ะ
ว่า
ล้น
กำลังสุก
ยังจะปลายพอเนาะ มันตัวบ้านต้องสิโป้งขึ้นมาอีก
ก็คือปลูกถิ่มไว้นะคะอันนี้กอไผ่กับพ่อได้ซับกินค่ะทุกคน ที่ก็จะยาวไปอย่างนี้นะคะ
พูดละพูดละเดือน
อันนี้คือบ่ได้อวดมั่งอวดมีนะคะทุกคนแต่ว่า เป็นโครงการของวิที่ วิอยากจะสร้างไว้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่า อนาคตภายภาคหน้าเฮากะ บ่ฮู้นะคะ แต่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งแต่ว่ามาเบิ่งไว้นะคะว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังได้แน่นะคะ อันนี้ก็ มีโครงการไว้ว่า หลังจากที่พี่สาวเพิ่นกู้มันก็จะหาเอาดินมาถมนะคะเพื่อที่จะสร้างบ้าน
คนเสียเงินอยู่ฝุ่นไกล
สร้าง ฮะ
เสียเงินอยู่ฝุ่นไกลฝุ่น
แปลงหนึงอยู่พุ่นไกลๆพุ่น ก็คือวีก็ซื้อไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่พุ่นนะ อยู่ซอยนี้นะคะแต่ว่าอยู่ถนนเส้นนี้นะคะแต่ว่าไปอีกประมาณ จักเมตรพอ ประมาณ300เมตรได้ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะซื้อไว้ก็ประมาณเนื้อที่ก็2 ไร่กับ3 งานนะคะซื้อไว้ ก็ให้พี่สาวเป็นผู้เฮ็ดกินคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเจ้าของบ่ใครได้อยู่บ้านนะคะแต่ว่า คันสิไปสร้างบ้านอยู่พุ่นมันอยู่ไกลหมู่ มันไกลหมู่ไกลพวกนะคะก็เลยคิดว่าอยากจะสร้างตรงนี้แล้วก็ถนนมันก็ค่อนข้างที่จะ เข้ามาดีแล้วจังซี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นแค่โครงการนะคะ แต่ว่า โควิดเข้ามาก่อนก็เลยทำอะไรยังไม่ได้นะคะตอนนี้ก็คือ เก็บเงินไว้จะกินสักก่อนค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยววีจะพาไปเบิ่งบ้านของวีเองนะคะ ว่า เป็นจังไดนะคะ ตอนนี้เส้นทางไปอีกที่พื้นนึงนะคะ ฝั่งทางนี้ก็ จะเป็นบ้านของน้องสาวค่ะ แยกตรงนี้ก็ ที่วิจะทำ บ้านอีกหลังนะคะ แต่ว่าหาเงินก่อนพี่น้องยังวันมีเงิน ไปค่ะไปเบิ่ง บ้านสุพิตาค่ะ และเด็กๆ <laughs>
บ่ได้กวนคือเก่าเด้บัดเขาไถร่อนเสียตลอด
อ๋อ บ่ได้ขุด
บ่ได้กวนแล้วเอาขึ้นมา
ใส่ไถเอา
เอา
ไถแล้วก็เก็บจั่งซี้บ่พ่อ
เอาไถแล้วเขาก็เก็บ
อ๋อ
แล้วมัน
เออ
หาก้อนก้อนยากมันก็เขาเห็น
อ๋อ สมัยนี้บ่ใครมีคนกล บ่มีคนขุดมัน
มีก้อนขุดมัน
ใส่รถไถไถเอา
ไถเอาเลย
เอาแล้วมันเป็นราคาอยู่บ่ล่ะพ่อ
เก็บอยู่
เหรอ อ๋อ เนี่ยค่ะบ้านน้องสาว ก็จะบ่ไกลกันค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแค่โครงการนะคะ อันนี้บ้านน้องสาว คิดว่าจะทำใกล้ๆกันกับ บ้านน้องสาวนะคะ ระวังรถค่ะพ่อ คลิปนี้ยาวแห้งค่ะพี่น้อง วิขออนุญาตตัดต่อไปที่คลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่วิจะไปที่บ้านนะคะบ้านของวิเองนะคะ โดยจะใส่จักรยานคันนี้ไปค่ะพี่น้อง ขออนุญาตตัดไปที่คลิปนู้นก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามวินะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ